อ่าวันนี้น้องๆค่ะวันนี้ได้มาเดินพรมแดงใช่ไหม เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงาน
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับพวกเราทั้งสี่คนเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยได้ถ่ายนิตยสารกับทาง บี ยู ไปแล้ว แล้วก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเหมือนเป็น grand opening ของทางนิตยสารแล้วก็ดีใจมากที่เออทาง บี ยู เชิญเรามาครับ
ครับผม
เตรียมอะไรมาบ้างเอ่ย
อ่าวันนี้เตรียมอะไรมาบ้าง
เราเตรียมโชว์เล็กๆน้อยๆมาครับให้กับทุกคนได้ชมกัน
งานใหญ่นะวีโชว์เล็กน้อยหรอ
โชว์เล็กแต่ว่าจัดเต็มครับ
มันสู้
ไปได้ดี คุณไปได้ดี
อ่ะแล้วเราสองคนล่ะคะเป็นไง
ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าเราเราต้องเรียกว่าเราทั้งสี่คนเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับมียูมาแล้วครับผมถ่ายถ่าย magazine ครับผม ครับผมด้วยกันแล้วก็ได้มีโอกาสอ่าได้เกียรติเชิญมางานนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับก็
ใช่ผมว่ารู้สึกดีใจเหมือนกันครับผมเพราะว่าเราได้ร่วมร่วมถ่ายกับทางนิตยสารนิตยสารมียูมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็วันนี้ที่บอกไปว่ามีโชว์อะไรมา ก็ต้องบอกเลยว่าโชว์สุดพิเศษจากพวกเราทั้งสี่คนไม่เล็กผมบอกเลยว่าไม่เล็ก ไม่เล็กนะ
เอาพี่จะเชื่อพี่จะเชื่อ โชว์เราเนี่ยเป็นคู่หรือว่าสี่คน
อ่าเป็น
สี่คน
สี่คนเลยครับผม
แต่ว่าก็จะมีทั้ง moment สี่คนและ moment คู่ให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับ
เรียกว่าความหวานไม่แผ่ว
ไม่แผ่วครับ
ตัดขาเลย
สู้ตาย
มันแต่มันจะสู้ในซีรีส์ได้ไหมคะ
โอ้
สู้ได้ไหมเหรอครับ
อันนี้ต้องให้ทุกคนตัดสินแล้วแหละครับว่าสู้ได้หรือเปล่า
เรียกว่าไม่แพ้กันดีกว่า
ไม่แพ้กัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าสองคู่เนี้ยขอขิงหน่อยสิว่าวันนี้ใครจะหวานกว่ากัน
ผมน่าจะหวานสุดนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เลยเหรอเลยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นก็น่าจะถ้าถามว่าสู้กันไหมเราคงเรา คงจะคนละ feel กันมากกว่า เพราะว่าหวานด้วยกันทั้งคู่เนาะเหมือนในซีรีส์เลยครับผมอ่ามีรักสมใจกับพระพายหมายฟ้าเนี่ยก็มีความหวานที่ต่างกัน
แต่แต่พี่รู้ว่าพี่ชอบขิงนะ
อืม
ขิงหน่อย
บอส
อ่ะยังไง
บอสถึงบอสว่าบอสจะหวานที่สุดอะ
อ่า
แต่คู่พี่อะก็น่ารักที่สุดได้เหมือนกันนะ
โอ้ยไม่เป็นไรคู่พี่น่ารัก ใช่ไหมแล้วคู่เราอะยังไง ไปสิ
คู่เราน่ารักกว่า
เอ้ย
เอ้ยขิงเลยเป็นไง
เอาเป็นว่าเราคงขิงได้เท่านี้ฝากพี่พี่ๆแฟนคลับทุกคนเป็นคนตัดสินใจแล้วกันครับ
ใช่ฝากพี่แฟนคลับทุกคนดีกว่า
อ่ะซีรีส์เป็นไง part ของเพื่อนเป็นไงบ้างสู้ part เราได้ไหมเพราะ part เรามัน on ไปแล้วเนาะ part ของเพื่อน
ก็จริงๆคือเราเหมือนผมก็อยู่ดูเนาะอยู่เหมือนอยู่ปั่นเทรนอะไรเงี้ยก็ดูแบบเอ้ยทำไมพระพายกับสกายอ่ะน่ารักจัง คือแบบถ้า <laughs> ถ้าทุกคนเห็นผมผมทวิตเนี้ยผมก็คือปักเมนแล้ว <laughs> ไม่ปักแบบก็เมนแบบน้องสกายอะไรเงี้ยแบบตอนเล่นอยู่กับเพื่อนนี่ก็น่ารักเหมือนกันผมก็ยังพูดอยู่เลยว่าเออทำไมน่ารักจังน่ารักกว่าตอนอยู่กับอยู่กับอยู่กับผมอีกใช่
ก็คุณดุไง
เอาเหรอโอ้ยผมดูเหรอ
ชอบชอบต้องบอกว่าชอบทั้งสอง part ครับผมมันเป็นความน่ารักที่แบบว่าแตกต่างกันออกไปครับผมซึ่งคู่นี้ก็จะมีเสน่ห์ของคู่นี้เหมือนกันผมนั่งดูอยู่ผมก็ชอบแบบเออพี่พีทเล่นแบบได้น่ารักมากเลยฟอร์ดก็แบบเท่มากเลยครับผม
ทวิตเตอร์มัน hot ทุกครั้งที่ on air เลยเป็นยังไงบ้างเราส่องแล้วเป็นยังไงบ้าง
บอกบอกถึงความรู้สึกของ อี พี สุดท้ายดีกว่าครับ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาก็เราขอบคุณพี่ๆแฟนคลับเสมอที่ทำให้ซีรีส์ของเราเนี่ยเหมือนติดเทรนด์ไม่ว่าจะเทรนด์ในไทยเทรนด์อันดับโลกก็ตาม แต่ว่า อี พี สุดท้ายที่ผ่านมามันเป็นครั้งแรก เลยที่ซีรีส์ของเราติดอันดับหนึ่ง worldwide ของโลกครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ เป็น moment ที่แบบว่า ทุกคนในในบริษัทคือแบบกรี๊ดออกมาพร้อมกันว่าแบบขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว
ขอ moment ตอนนั้นหน่อยได้ไหม
อุ้ยต้องบอกว่าตอนนั้นอะคือตอนที่แบบ
ตอนนี้เลยอ่ะ
ตอนนี้เลยเหรอ
จำพี่จำได้ว่าวันนั้นอะฟอร์ดฟอร์ดอยู่ข้างล่าง แล้วฟอร์ดเป็นคนที่เห็นอันดับหนึ่งก่อนแล้วฟอร์ดวิ่งขึ้นบันไดขึ้นมา
ครับผมเหรอครับอ่ะได้ได้ดิผมไปกินได้ก็ได้มา
ผมผมอะคือผมได้ยินเสียงว่ามีคนตะโกนว่าเฮ้ยเทรนโลกอันดับหนึ่งแล้วทุกคนก็แบบอู้ดีใจดีใจกันเลยผมหันไปซ้ายปุ๊บผมเห็นเนี่ยคนเนี้ยยืนน่ะน้ำตาไหลดีใจ
แต่ก่อนที่จะไป part พิเศษสองคู่เนี้ยเคยเครียดถึงขั้นที่แบบกังวลว่าใน part ของเราแบบเฮ้ยแฟนๆจะสนับสนุนไหมแต่ณวันเนี้ยคู่เราก็โดนสนับสนุนไม่แพ้ไม่ได้เหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างเออนี่อยากให้พูดจากความรู้สึกในใจเลย
ครับก็รู้สึกขอบคุณครับรู้สึกว่าเอาจริงอ่ะ เราอยากให้ซีรีส์เราทั้งเรื่องนี่แหละไปด้วยกันเพราะว่ารู้สึกว่าทั้งสอง part มันคือเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยเราอยากให้มันไปด้วยกันอยากให้ทุกคน support เราด้วยกันทั้งหมดอย่างเงี้ยเมื่อถึงวันนี้ทุกคน support เรา เหมือนกันอย่างเงี้ยเราขอบคุณมากๆไม่ใช่แค่พี่แฟนคลับแต่ก็พี่พี่สื่อทุกคนก็ support พวกเราเหมือนกันรู้สึกว่าขอบคุณมากๆจริงๆเพราะไม่มีพี่สื่อก็ไม่มีใครเสนอข่าวให้พี่แฟนคลับได้เห็น
ใช่ครับแล้วก็ เออผมผมรู้สึกว่าตอนแรกที่ part โนอึลกับบอสจบอ่ะมันมีความกดดันอยู่สูงมากเพราะเหมือนกับว่า น้องทำออกมาได้ดีมาก ดีดีมากๆจนแบบว่าทุกคนให้การต้อนรับแล้วทุกคนให้ความสนใจ แต่ว่าพอมาถึง part ผมมันมันมันมีความมันมีเหมือนมีซีนดราม่าเยอะกว่าของ part แรกก็เลยกังวลว่าวิพี่พี่แฟนคลับทุกคนอาจจะยังชอบอยู่หรือเปล่า แต่เหมือนพอยิ่ง on air จนถึงตอนเนี้ยก็รู้สึกว่า ดีใจดีใจจนบอกไม่ถูกว่า มีคนให้การตอบรับเราดีมาก มีคนชอบ มีคนชม รู้สึกดีทุกครั้งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ซีรีส์ on ตอนใหม่อะครับพี่พี่แฟนคลับทุกคนแบบจะชมว่าแบบการแสดงดีมากเลยคือเรารู้สึกว่าเท่าเนี้ย คือ complete แล้วสำหรับ อาชีพนักแสดงของเรา
ชีวิต ใช่
อืมใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่ทำข่าวของเรามาถึงตอนนี้ด้วยครับ
แต่ความพิเศษไม่จบแค่นี้เพราะเราจะมี
ใช
อีพี
่
พิเศษยังไงนะเอ๊ะ
อ่า
อี พีพิเศษก็คืออยากบอกว่าทุกคนอ่ะดูให้กำลังใจ เอ่อพายุเรนพระพายสกายมาช่วงที่เขาจีบกันจนแบบจนเขาแบบ
อ่า
ได้คบกันแล้ว
ใช่
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็น moment ที่เวลาที่เขาเป็นแฟนกันอ่ะเป็นยังไงบ้างด้วยครับก็จะอยู่ในตอนพิเศษครับ
อ่า
ใช่
หลังจากรักกันแล้วอ่า
แฟนๆต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะที่จะไปเจอเรา
โอ้ยเตรียมพร้อมยังไง
ครับก็
เตรียมใจไหมเตรียมใจ
บ้าง
ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรก็ได้ครับผมก็
ไหม
สัญญาว่า อี พี พิเศษเนี่ยจะได้ความสุขกลับบ้านกันทุกคนแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
แต่ก็รับประกันความแซ่บเหมือนเดิม
ถ้าพลาดแล้วจะยังไงบ้างคะเนี่ย
อะไรนะครับ
มันพิเศษขนาดเนี้ยถ้าเป็นแฟนพลาดมันจะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
เอาจริงถ้า ถ้าใครกดบัตรไม่ทันเนี่ยครับเราก็มีขายมีเป็นใน Vimeo ครับเป็นออนไลน์เนาะก็สามารถตอนนี้ก็
ใช่
ซื้อได้ครับวันที่สิบแปดนะครับเวลาบ่ายสองครับผมก็สามารถซื้อได้ที่ Vimeo ครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นการดูพร้อมกับพวกเราในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนช่วง สี่ทุ่มครับ
อ่า
อืมและนอกจากนั้นเนี่ย
นั้นนั้นนั้นยังไง
นั้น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 
เรายังมี box set กันอีก
อ่
อ่
ด้วย
า
า
อ่า
box set นี่มันพิเศษยังไง
ยังไง
ก็ลองว่าไป
อยากจะบอกว่า
เรียกได้ว่า
เราจะได้เห็นซีนต่างๆที่เราได้เห็นในในซีรีส์
อ่า
ใช่
มันมีมากกว่านั้นครับผมทุกคน
ใช่ เรียกว่ามันจะขยายออกไปอ่ารวมถึงเบื้องหลังนู่นนี่นั่น
อ่าใช่มันจะขยายเพิ่มเข้าไป
คือบางซีนที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยทำไมจบแค่นี้จริงๆอ่ะมันยาวกว่านั้นครับแต่อยู่ใน
ใช่
box set อ่า
ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็บางคนที่รู้สึกว่า อุ้ยซีนเนี่ย อารมณ์มันแบบอยากให้มีมากกว่านี้อีก ใน box set ก็อาจจะมีมากอย่างที่ทุกคนอยากได้ครับ
อ่า
ใช่เราก็จะได้ของที่สุด Exclusive ด้วย
เอ้
ครับผม
หลายๆอย่างก็รอติดตามในอ่าเรา
ยไม่มีไม่ได้แล้ว
ใช่
ใช่
สามารถติดตามได้ทาง
ครับ
มี วาย
ครับผม
แต่รู้สึกว่า แต่รู้สึกว่าความปังของเรื่องนี้มันจะทำให้เกิดอะไรนะในเดือนธันวา
นั่น
ว้าว
เดือนธันวาเนี่ยเราจะมี fan meeting ครับทุกคน
ใช่
ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะเริ่มประกาศแล้วครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนนี้ก็เดี๋ยวทาง มี วาย Official ครับจะเริ่มประกาศรายละเอียดต่างๆแล้วครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ